สวัสดีทุกท่านค่ะพบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคค่ะสำหรับนโยบายการบริหารจัดการวัคซีนเข็มกระตุ้นของกระทรวงสาธารณสุขตามมติที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขเกี่ยวกับเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับวัคซีนสูตรซีโนแวคแอสตราเซเนกาครบในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปีที่แล้วนะคะให้ทำการฉีดเข็มกระตุ้นด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะผู้ที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกาครบสองเข็มในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมให้ฉีดเข็มกระตุ้นด้วยวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ สำหรับผู้ที่รับวัคซีนเชื้อตายครบสองเข็มนะคะไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มซีโนฟาร์มตั้งแต่สี่สัปดาห์ขึ้นไปค่ะให้ทำการฉีดเข็มกระตุ้นด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยผู้ที่รับวัคซีนเข็มสองในช่วงของเดือนกันยายนถึงตุลาคมปีที่แล้วค่ะให้มารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภายในเดือนมกราคมปีนี้ค่ะส่วนผู้ที่มีประวัติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะที่ฉีดวัคซีนไม่ครบหรือครบตามเกณฑ์น้อยกว่าสองสัปดาห์ก่อนติดเชื้อให้ทำการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกากระตุ้นได้หนึ่งเข็มค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ได้รับครบแล้วค่ะก็ยังไม่ต้องทำการกระตุ้นนะคะให้รอประกาศจากทางการอีกครั้งค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรหนึ่งสี่สองสองค่ะ